จูนเมียหนุ่มกะลาเคลื่อนไหวแล้ว หลังสามีเตรียมหย่า เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงมาหลายวันสำหรับนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยไปเที่ยวซ้ำเมียหลวง ล่าสุดหนุ่มกะลาได้ออกมายอมรับแล้ว พร้อมกับน้อมรับผิดขอโทษทำให้ผิดหวัง ระบุสถานะรอการหย่า แยกบ้านกันอยู่มาสองปี ที่ผ่านมาเงินทุกบาทที่ได้จากการทำงาน ก็โอนเข้าบัญชีภรรยาตลอดตนไม่เคยได้จับเงินเลย สวัสดีครับ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่ออธิบายจากข่าวที่เกิดขึ้น ขอโทษต้นสังกัด ขอโทษครอบครัว ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง ทำให้เสียความรู้สึก สิ่งที่เกิดขึ้น ขอน้อมรับความผิดทั้งหมด ไม่มีคำแก้ตัว แต่อยากขอใช้พื้นที่เพื่ออธิบายส่วนของผม จากข่าวที่เกิดขึ้น สถานะกับครอบครัว แยกบ้านกันมาแล้ว สองปี ไม่ได้ไปอยู่กับจูนมา สองปีผมย้ายกลับมาอยู่บ้านของคุณแม่ และมีการพูดคุยเรื่องการหย่ามาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้ว มีการตกลงกันว่าภายในสิ้นเดือนนี้ ซึ่งจะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้จบ แต่ผมขอไม่พูดเรื่องรายละเอียดการหย่า ส่วนกระแสที่สองที่ผมสร้างภาพ ผมไม่ได้ดูแลลูก ผมขอพูดว่าตั้งแต่ผมแยกบ้านออกมาสองปีนั้น เงินทุกบาททุกสตางค์จากการเล่นคอนเสิร์ต จากงานทั้งหมดในวงการบันเทิง จะจ่ายไปที่จูน ผมไม่เคยได้จับเงินแม้แต่บาทเดียว ส่วนเรื่องลูกก็ ส่วนเรื่องลูกที่ไม่ได้ดูแล เป็นเพราะเรื่องของคิวงาน แต่เวลาว่างผมจะไปดูแลลูกตลอด และจะอยู่กับลูกตลอดทั้งวัน สำหรับสถานการณ์เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ก็จะดูแลลูกต่อไป ท้ายสุด ผมขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง ขอโทษจากใจ ขอโทษที่ทำสิ่งไม่ดีในครั้งนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ และล่าสุดทางด้านจูน ภรรยาของหนุ่มกะลา ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยระบุว่า ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมานะคะ ตอบไม่หมดจริงๆ แต่ความจริงก็คือความจริงค่ะ ต่อให้คนอื่นไม่รู้ เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจ อะไรผิดอะไรถูก ก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมาย เพราะถ้าคิดจะออกมาพูด คงพูดไปตั้งนานแล้ว ไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะ ต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลาอ่อนแอจริงๆแล้วค่ะ ขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะ แฮชแท็ก ทีมเมียหลวง หลังจากนั้นก็พบว่ามีชาวโซเชียลมากมาย ต่างเข้ามาให้กำลังใจคุณจูนกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว